สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
และวันนั้นหนูไลฟ์สดด้วยตั้งแต่แรกจนจบงาน ทุกคนก็จะเห็นว่าหนูทำงาน หนูไม่ได้ทิ้งงานนะคะ วันนั้น
มาที่นี่อ่าก็คือประเด็นในเรื่องนี้เราก็ขอโทษในวันนั้นแล้วก็เราคือก็ขึ้นแสดงนะคะ แล้วทีนี้ประเด็นที่สามนะคะที่ที่ว่าเป็นโปสเตอร์คือในเรื่องของโปสเตอร์นะคะ
อืม
ถ้าจะเอาเรื่องนี้มามากล่าวผิดแล้วก็ฟ้องร้องเรา เราเราก็ไม่ติดแต่ว่าในเรื่องของการโปสเตอร์ คือเราไม่ได้เป็นคนทำขึ้นนะคะเฮาบ่ได้เป็นคนเฮ็ดขึ้น ก็เป็นทางของผู้ว่าจ้างทำขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วทีนี้นะคะ หลังจากที่เฮาแสดงเสร็จ หลังจากที่เราแสดงเสร็จนะคะ ในเรื่องของการว่าจ้างก็คือ เฮาก็บอกว่า ราคาที่เหลือเท่านี้เท่านี้ แล้วที่นี่ผู้ว่าจ้างก็เลยบอกว่า ก็คือในเรื่องของนักร้องของ backup ผู้ว่าจ้างไม่ได้ติด ก็คือบ่ได้ติดปัญหาว่าเรื่องของนักร้องของผู้ว่าจ้างบ่ได้ติดปัญหาแต่ติดแค่แดนเซอร์อ่ะในเรื่องในติดแค่แดนเซอร์เราก็ยอมรับเราก็ขอโทษกับผู้ว่าจ้างไป อ่าแล้วทีนี้อ่าทางผู้ว่าจ้างนะคะอ่า กว่าเสียหายในในส่วนนี้ล่ะเขาก็เลยรับผิดชอบว่า อ่าในเรื่องไม่มีการแดนไม่มีแดนเซอร์เราเราน้อมรับผิดเราก็ลดค่าใช้จ่ายไป ห้าพัน บาท เพราะว่าคือเฮาอิงตามแดนเซอร์ที่ว่าไปงานรับเชิญ สี่ถึงหก คน ถ้า หกคนอ่าของวงเราเราจ้าง
อืม
หก คนเนี่ยเราจ้างอยู่ที่คนละเจ็ดร้อยบาทก็จะเป็น สี่พันสองร้อย บาทนะคะแต่เฮาก็ลดไปให้ ห้าพัน บาทก็คืออ่าผู้จ้างนี่ก็บ่ติดเพิ่นกระจายเงินมาในส่วนของที่เหลือก็คืองาน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
มัดมัดจำสองหมื่น
เรา อ่ามัดจำไป สองหมื่น ก็คือเหลือ หนึ่งแสน ก็คือลดให้ ห้าพัน ก็คือเหลือ เก้า หมื่นห้าพัน บาทผู้ว่าจ้างกระจายมาเท่ากับขอบคุณผู้ว่าจ้างแล้วก็จบเราก็คิดว่าน่าจะจบไปในส่วนของเรื่องของตรงนี้นะคะแต่ว่าผู้ว่าจ้าง จะเอา ในส่วนนี้ไปฟ้องเฮา เฮาเฮากับว่าเฮาบ่ติดแต่ว่าในในสิ่งที่เราทำเราทำตามที่เราตกลง กับผู้ว่าจ้างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะคือในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทก็คือหลักๆก็คือได้น้องแพรอะไรแพรวกับน้องเพลงไปนะคะ
อืม ก็คือทุกอย่าง เขากับทำงานตามหน้าที่แต่เรื่องที่ผิดพลาดก็คือหนึ่งเรื่องโปสเตอร์ ที่เราไม่ได้ทำทำส่งให้เจ้าภาพแล้วเอาไปโพสต์ว่าเต็มวงแต่ซึ่งที่จริงเราไม่ได้จ้างเราเต็มวงอ่าอันนี้คือชี้แจงตาม ตามข้อเท็จจริงว่าไม่ได้จ้างเราเต็มวงอันนี้ยืนยันว่าไม่ได้จ้างเต็มวงอ่าสองเราผิดพลาดในเรื่องของแดนเซอร์นะคะอันนี้เราน้อมรับผิด แต่ อันใดผิดก็ว่าไปตามผิดอันไหนที่ หนูไม่ผิด อ่าหนูก็พูดไปตามความจริง แต่ถ้าคุณคิดว่า คุณสิฟ้องเฮ้า อ่าถ้าคุณคิดว่าข้อเท็จจริงมันเพียงพอ
เป็นเป็นประมาณว่าอ่าเป็นผู้จัดระดับประเทศที่ทำให้งานเขาเสียหายในเรื่องการว่าจ้างเราเราก็ขอบคุณผู้จัดนะคะที่แบบว่าเห็นเห็นในความการทำงานของเฮาแล้วก็
อืม ค่ะ
อ่าจ้างเราไปนะคะแต่ว่าในเรื่องของอ่า การเสียหายชื่อเสียงหรืออะไรเราก็ไม่ไม่ได้ทำให้เสียหายเพราะเราทำตามสัญญาเราก็แจ้งไปแล้วว่าคือหลักๆก็เป็นแพรวพราวกับน้องเพลงนะคะ
ใช่ อ่า อืมก็ถ้าทางผู้จัดยืนยันว่าจะฟ้องเราก็ เราก็ยินดีให้ฟ้องถ้าเกิดว่าเราผิดจริงนะคะอ่า แล้วทีเนี้ย อ่าก็จะมีโพสต์ เดี๋ยวเด้อ หาบ่เจอเลย อันนี้เคลียร์ไหมคะเรื่องนี้อาถามทุกคนก่อนว่าเคลียร์ไหม เออ เคลียร์บอต้องต้องถามเป็นประเด็นก่อนจะได้ไปประเด็นอื่นประเด็นนี้เคลียร์ไหมคะ อืม ซึ่งที่จริงเราคุยกัน หลังเวทีวันนั้นทุกคนก็ happy นะแต่ถามว่าหนูก็ขอทุกอุ้ยพี่แดนเซอร์ อ่าแดนเซอร์ เฮ็ดจังไดหนูคือผิดพลาดเรื่องแดนเซอร์แต่บ่ต้องห่วงเด้อหนูสิเดาคูณสามคอยก็เว้าแบบทำนองแบบว่า น้องเพลงมื้อนี้เฮาต้องเดาคูณสามเด้อลูกเฮามีแดนเซอร์เห็นบ่ เขาก็เว้าเล่นเว้าหัวกันแล้วแล้วแล้วพี่เขาก็นั่งอยู่กับเราแล้วเราก็คุยกันเรื่องงานแล้วเราก็คุยกันเรื่องอื่นซึ่งมันมันบ่ได้เกิด อ่าบรรยากาศที่ซีเรียส หรือว่า เจ้าคือจังสันจังซี่ไม่ไม่มีเลยหลังเวทีวันนั้นเรานั่งคุยกันแบบ คุยกันดีๆเลย อ่าไม่ได้มีเรื่องต้องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันเลยหลังเวทีนะคะอืม แล้วหลังจากนั้นเราก็เลยอ่ะ มาคุยกันหลังเลิกงานเคลียร์อะไรค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่างเคลียร์นอกจากโอเค อ่า
เพราะว่าเคลียร์ค่าใช้จ่ายเราก็แจ้งแล้วว่า <clears throat> ในส่วนของผิดพลาดเราก็
เอาน้ำมา
ขอโทษผู้จัดงานไปนะคะว่าไม่มีแดนเซอร์จริงๆแล้วก็ ลดค่าใช้จ่ายไป ห้าพัน แล้วก็ผู้ จัดงานเขาก็โอเคแล้วก็โอนเงินมาจ่ายก็คือจบแล้วก็ขอบคุณโน่นนี่นั่นก็คือสิทธิ์เราก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาเรื่องนี้เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้วคุณก็เป็น organize ผู้จัดงาน
ใช่แล้ว
อ่าคุณเป็น organize ผู้จัดงานซึ่งศิลปิน ทั่วประเทศรู้จักคุณ อ่าอันนี้คือศิลปินทั่วประเทศรู้จักคุณ เพราะว่าคุณเคยร่วมงานกับศิลปินทุกๆเบอร์ในประเทศไทย แล้วในการที่คุณโพสต์แบบนี้ ถามว่าเราเสียหายไหม ก็เต็มๆเลยค่ะเราก็เสียหายที่เขาออกมาบอกมานี่ก็คือว่า คนที่เป็นเพื่อนใน Facebook ของคุณ อ่า organize จัดงาน เขาเป็นเพื่อนกลุ่มศิลปินทั้งนั้น อ่า แล้วทีเนี้ยในเมื่อคุณโพสต์ไปแบบนั้นเราเสียหายไหมเราก็เสียหายเต็มๆ ข่อยก็เลยต้องออกมานั่งเว้าแล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงให้พี่น้องฟัง
ใช่เพราะว่าข้อเท็จจริงเราเราก็แจ้งไว้อยู่นะคะถ้าเอาเต็มวงไปบึงกาฬมันมันไม่ได้ราคานี้ราคาเรารับเต็มวงเท่าไหร่ลูซี่
อืม
อ่าราคาที่เขารับเต็มวงเด้อพี่น้องเริ่มต้นที่สองแสนสองหมื่นบาทนะคะอันนี้คือมันขึ้นอยู่กับระยะทางเนาะแม่เนาะ
มีเครื่องเสียงเวที
แมนครบเวทีเครื่องเสียงครบทุกอย่าง แล้วก็ถ้าตัดเวทีเครื่องเสียงออกนะคะพี่น้องถ้าสิรับเริ่มต้นที่หนึ่งแสนแปดหมื่นบาทอันนี้เช็คได้ทั่วไปนะคะที่งานที่เรารับมานะแม่เนาะ
แสนเจ็ดถึงแสนแปด
แสนเจ็ดแสนแปด
มันก็ขึ้นอยู่กับระยะทางพร้อม
อืม
ใช่ระยะทางที่ที่จะต้องไปก็คือ
พี่น้อง
อ่าถ้าถ้าแถวแถวภาคอีสานไกลๆก็คืออ่าแสนหกแสนเจ็ดแสน
เบื้อง
ถ้าบอกว่า
แปด
เบื้อง
ไกลๆ
ถ้าไม่มีเครื่องเสียงเวทีนะคะแต่อันนี้ไปไปที่งานบึงกาฬเราก็แจ้งผู้จัดแล้วว่าในราคาแสนสองมันไม่ได้นะคะแล้วก็ถามผู้จัดย้ำอีกครั้งว่าอ่าถามแล้วว่าจะเอาเต็มวงหรือว่าเอาตามงบ
ต้นอืม
ผู้จัดบอกว่าเอาตามงบก็คือหนึ่งแสนสองหมื่นบาทตามหลักฐานที่เปิดให้ดูนะคะก็
อืม
กะเลยกะเข้ากับแจ้งไปว่าหนึ่งแสนสองหมื่นบาทก็คือหลักๆอาจจะเป็นแพ้วกับน้องเพลงแล้วก็ backup ก็คือไม่ได้ศิลปินไปทุกคนนะคะอาจจะได้ไปบางคนแล้วก็มีนักร้องไปเพิ่มให้หนึ่งคนนะคะแต่ส่วนของการผิดพลาดที่ไม่มีแดนเซอร์เราก็ได้กล่าวขอโทษ
อืม อืม
ทางผู้จัดไปแล้วใน ในแชทแล้วก็คุยแล้วก็ตกลง จ่ายค่าสินไหมเราก็
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ